เอาไปไหนมาครับ
นี่ไงครับไปจับปูมาครับนี่ไงครับไปจับปูมาครับไปเพิ่มครับ
เอาเธอไปจับมา ไหนอุปกรณ์จับของเธอ
นี่ไงครับฝาชี
เอาเธอไปจับแบบไหนเนี่ย
ตักครับ
ตัก
ครับ
เอาฝาชีตัก
ครับ
ไหนทำท่าตักดูดิ
ฟุ๊บ
มันดังซึบด้วย
ครูครับคุณรู้ไหมครับฝาชีมันมีประโยชน์ยังไงครับ
เอามีอะไรบ้างประโยชน์ของมันไหนเล่าให้ฟังสิ
แม้มันครอบกับข้าวได้มันก็เป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ
เออ
อืมหมวกของเราครับ
มันเป็นหมวก
ใช่
ฝาชีเธอไปเก็บของใครมาเนี่ย
ของผมเองครับ
เอาไม่ใช่อยู่ตามถังขยะเลยเธอไปเก็บมา
บอครับ
เอามันอยู่แบบไหน
มันอยู่ครอบกับข้าว
ครูว่าเธอเอาของยายมาละมั้งนี่
ผมใส่หมวกครูครับ
อืมว่าไง
ผมกลับบ้านนะครับเดี๋ยวครูตายครับ
กลับบ้านเดี๋ยวครูตาย
ครับ ครูครับผมไปแล้วนะครับ
ไปไหนครับ
ไปบ้านครับ
กินข้าวเช้าหรือยัง
ยังครับ
เอางั้นไปกินอ่ะเอาปูไปเก็บด้วยเด้อ
ครับ
อ่ะโอเคเจอกันใหม่เด้อ
ครับ